เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าของคุณอาจนะครับ แต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าใครที่ใจไม่แข็งพอให้ข้ามไปก่อนนะครับ อย่าฟังเลยครับเรื่องนี้ เรื่องมีชื่อว่าเสียงเคาะจากชั้นบนนะครับ โดยคุณอาจแกเป็นช่างไฟนะครับผมช่างซ่อมอิสระ รับงานทั้งในนอกเมืองแล้วก็ในเมืองนะครับผมมีอยู่ช่วงหนึ่งได้รับงานจากบ้านหลังหนึ่งนะครับ ในจังหวัดลำปาง ก็เป็นบ้านไม้สองชั้นทรงเก่าๆนี่แหละครับ ที่คนในพื้นที่มักจะเลี่ยงเดินผ่านกัน ถึงแม้จะเป็นเวลาตอนกลางวันก็ตามนะครับ เจ้าของบ้านแกเป็นหญิงวัยกลางคน มีชื่อว่าป้านิดนะครับ แกติดต่อคุณอาจไปซ่อมระบบไฟฟ้าที่ชั้นสองของบ้านหลังนี้ครับ ป้านิดแกก็เล่าให้คุณอาจฟังว่าบ้านหลังนี้มีปัญหาเรื่องไฟติดๆดับๆมาเกือบหนึ่งเดือนแล้วครับ คุณอาจเล่าให้ฟังว่าวันแรกที่เข้าไปทำงาน บ้านหลังนี้นี่เงียบมากครับ ได้ยินแม้แต่เสียงฝีเท้าที่เดินบนไม้ยังสะท้อนเลยครับ พอคุณอาจแกขึ้นไปบนชั้นสองนะครับ สิ่งแรกที่คุณอาจเขาเห็นก็คือ ประตูห้องหนึ่งนะครับ ที่ล็อกไว้ด้วยโซ่เหล็ก สนิมเขอะเลยครับผม คุณอาจเขาก็ถามไปว่าทำไมไม่ให้เข้าไปซ่อมในห้องนี้ครับ ป้านิดแกก็ตอบแค่ว่าไม่ต้องเข้าไป มันไม่มีใครอยู่แล้ว แต่ไฟก็ยังดับอยู่แค่ห้องนี้ห้องเดียวนั่นแหละครับ ทั้งบ้านก็ซ่อมเสร็จแล้ว เหลืออยู่ห้องนี้ห้องเดียวที่ไม่ได้เข้าไปซ่อมครับ คุณอาจเขาก็เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเขาก็เริ่มเอะใจนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้คิดอะไรมาก ก็รีบๆทำให้เสร็จครับผมจะได้รีบกลับบ้าน แต่พอกำลังจะลงจากบันไดเท่านั้นแหละครับ ก็มีเสียงเคาะดังตึก ตึก ตึก ดังมาจากข้างบนครับ คุณอาจเขาก็หันไปมองครับ ก็ไม่เห็นใครอยู่ข้างบนอีก แต่เสียงนั้นก็ยังไม่หยุดนะครับ มันเหมือนกับเคาะเป็นสัญญาณรหัสมอร์สครับ แล้วก็เงียบหายไปครับ แต่พอกำลังจะหันหลังกลับเท่านั้นแหละครับ ก็มีเสียงกระซิบแผ่วๆที่ใกล้หูว่า เปิดให้หน่อย คุณอาจก็สะดุ้งสุดตัวเลยครับ เพราะว่าแถวนั้นไม่มีใครอยู่ใกล้เขาเลยครับ แกรีบวิ่งออกจากบ้านหลังนั้นทันทีครับผม แล้วก็มาเจอป้านิดยืนรออยู่ที่ตรงหน้าบ้าน รู้ไหมครับว่าสิ่งแรกที่ป้าแกพูดขึ้นมา ป้าแกพูดว่าอะไรครับ ป้าแกกลับเอามือมาป้องที่ปากแล้วก็พูดกระซิบแบบเงียบๆว่า ได้ยินเสียงเคาะหรือยัง คุณอาจก็นิ่งไปสักพักหนึ่งครับ แล้วก็ตอบว่าได้ยินครับ ป้านิดแกก็เค้นยิ้มแล้วก็พูดต่อว่า ทุกคนที่ขึ้นไปข้างบนก็ได้ยินเหมือนกันหมดแหละ เพราะมันยังอยู่ในนั้น คุณอาจเขาก็พูดให้ฟังครับผมว่าตอนนั้นเขาไม่พูดอะไรเลยครับผม รีบหันหลังกลับบ้านทันทีครับ แล้วก็ตั้งแต่วันนั้นครับผม ทุกๆเวลาตีสาม คุณอาจเขามักจะได้ยินเสียงเคาะ ตึก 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 ดังที่ห้องนอนของเขาเองเป็นประจำครับผม แล้วก็ไม่ว่าเขาจะไปนอนบ้านเพื่อนหรือว่าไปต่างจังหวัดหรือแม้กระทั่งไปนอนที่โรงแรมนะครับ เสียงนั้นก็ยังตามเขาไปด้วยครับ เหมือนมันมีอะไรบางอย่างที่ตามเขาออกมาจากบ้านหลังนั้นครับ และจนถึงทุกวันนี้คุณอาจเขาก็ยังคงได้ยินเสียงเคาะแบบนั้นอยู่ทุกคืนครับ คุณอาจเขาก็เล่าให้ฟังว่าบางวันมันไม่ได้เคาะที่ตรงประตูครับผม แต่มันกลับมาเคาะที่ตรงหัวเตียงที่เขานอนครับ แล้วก็มีเสียงกระซิบมาที่ข้างหูว่า ช่วยเปิดให้ที ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องเสียงเคาะจากชั้นบนนะครับ เรื่องนี้ก็หลอนพอสมควรครับผม แล้วเพื่อนๆที่ได้ฟังเรื่องนี้แล้วมีความคิดยังไงบ้างครับ เคยเจอประสบการณ์แบบนี้มาก่อนไหมครับ ใครที่เคยเจอประสบการณ์อย่างนี้หรือว่าใกล้เคียงอะไรแบบนี้ครับผมสามารถนำมาแบ่งกันพูดคุยที่ใต้โพสต์ได้นะครับ กระผมจะดีใจเป็นอย่างยิ่งครับผมที่ได้พูดคุยแบ่งปันประสบการณ์แบบนี้กับเพื่อนๆครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ